กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ห้าสิบแปดครับ มาใหม่ๆสวยๆยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ พระบูชาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าครับ ใต้ฐานก้นดินไทยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ ปิดทองนี่ครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาททุกองค์ครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ด้านหลังตอกโค้ดดอกจันนี่ครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ สังกัจจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระรอดเนื้อดินครับ พระรอดมหาวันครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่หกครับ น่าจะเป็นพระวัดสามปื้มครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อผงเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่แปดครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ น่าจะเป็นหินหยกครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ น่าจะเป็นเหรียญปั๊มครับ ด้านหลังยันห้าครับหลวงพ่อโสธรครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ เนื้อกระไหลทองครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระวัดสามปื้มครับหลังแบบครับ เนื้อผงเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะมันๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ เต่าเรียกทรัพย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ สมเด็จหลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ มองแล้วเลือนลางครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญพระประหลัดเจิมครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ เหรียญเสมาสวยๆเลยครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ โค้ดสอเสือครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นปางลีลาครับ สวนหน้าสวนหลังครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ เนื้อโลหะเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับใต้ฐานจานยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวยเสาห้าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะหลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยครับ เหรียญหล่อคอน้ำเต้าครับ วัดธรรมศาลาครับ จังหวัดนครปฐมครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อนวลนวลเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันครับ สุพรรณบุรีครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สามร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานครับ ทรง ทรงครุฑครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ ด้านบนอุดผงครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างเม็ดครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ ด้านหลังปั๊มตายางรูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่น เก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆ นวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ บางบางเบาเบาครับ ใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มนุ่มมันมันครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังอุดกิ่งครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ ตอกหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับแปดแปดศูนย์ครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ใต้ฐานอุดผงครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อคนวัดบางแซะครับ พระสายใต้ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระชัยวัดหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อนวะโลหะครับ ดำดำมันมันเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญฉลุครับ เก่าแทบมองไม่เห็นองค์พระเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เหรียญพระพุทธชินราชครับ รายการที่หกครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อสำริดครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ หลวงพ่อหวันครับ วัดคลองคูนครับจังหวัดพิจิตรครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ หลวงพ่อทวด น่าจะเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับปั๊มเตารีดครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เลี่ยมเก่าครับ เก่าไม่ทราบปีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกมุม สวยทุกองศาครับเด็ดทุกองค์ครับ บางบางเบาเบายามเช้าเช้าครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ